ตอบคำถามนี้ให้ก่อนนะคะ ถามว่า dagpenger กับ overgangsstønad ต้องเลือกไหมนะคะคำตอบคือน้องไม่ต้องเลือกนะคะ น้อง søke ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ไอตัว dagpenger คืออะไรคะ คือเงินที่เราได้ในกรณีอย่างเช่น สมมติเรากลายเป็นคนว่างงาน เราถูกพักงาน เราถูกให้ออกจากงานเนี่ยเขาเรียกว่า permittering นะคะ ก็คือถูกบริษัทให้ออกอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ค่ะ หลังจากนี้ไปเราก็จะได้ dagpenger นะคะ หรือว่าเราเป็นคนว่างงานอย่างเงี้ยนะคะ ลอง søke ไปนะคะ ส่วนไอ้เงินที่เราเรียกว่า overgangsstønad นะคะ ตัวนี้นะคะมันเป็นเงินสำหรับพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ที่เขาให้เราเนี่ยในกรณีที่เรามีลูกอายุต่ำกว่า 8 ปีนะคะ 8 ปีนะ ลูกอายุต่ำกว่า 8 ขวบนะ แล้วก็เงินตัวนี้เราก็จะได้จนถึงภายในระยะเวลา inntil 3 år ก็คือได้จนถึง 3 ปีนะคะ เสร็จแล้วอะไรคะ เอกสารเนี่ยเราก็ต้องมีให้พร้อมนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะยื่นเรื่องไป ถ้าเอกสารพร้อมแล้วเนี่ย มันก็ได้ใช้ระยะเวลาไม่นานในการที่เราจะได้เงิน 2 ตัวนี้มานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วเนี่ย ก็ให้ยื่นเรื่องทั้ง 2 ตัวได้เลย ไม่ต้องเลือกนะคะ น้องจะได้ทั้ง 2 ตัวเพียงแต่ว่าน้องต้องเตรียมเอกสารของตัวเองให้พร้อมนะคะ แล้วก็ยื่นไปทางอาจจะยื่นไปจะแบบถ่ายรูปส่งไปทางอีเมลก็ได้หรือว่าจะส่งเป็นแบบกระดาษไปก็ได้นะคะ เข้าไปดูในเว็บของ NAV นะคะ โชคดีค่ะ